สวัสดีครับ วันนี้เราปลูกองุ่นนะครับวันนี้องุ่นของสวนเรา นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมชั้นวาง เรียกว่าอะไรที่ให้องุ่นขึ้น นะครับอันนี้ตอนนี้ปลูกอยู่5ต้น5ต้นนะครับ อันนี้ทดลองปลูกเฉยๆไม่รู้ว่าจะโตไหม นะครับ ตอนนี้เตรียม พื้นที่ ให้น้ององุ่นเลื้อยขึ้น ต้นพันธุ์ต้นละ250 บาทนะครับ ซื้อมานี่ ผมไม่แน่ใจว่าองุ่นชื่อพันธุ์อะไร มีสีม่วง กับสีเขียว นะครับ อันนี้ทดลองปลูกนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีความรู้อะไรเลย ลองปลูกดู นะครับ ใครที่มีความรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าต้องดูแลยังไงนะครับ ต้องดูแลยังไง นี่คือบรรยากาศเตรียม นะครับ ถ้าน้องเขาขึ้นมาก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ ข้างบน แต่อันดับแรกทำให้มันโตก่อนนะครับไม่รู้จะโตไหม ใครที่มีความรู้ยังไงช่วยคอมเมนต์แนะนำผมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงได้อัปเดตอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณครับ